ม่วนอีหลีขี้เกือบแตก สวัสดีครับ พบกับผมในช่องม่วนอีหลีขี้เกือบแตก มื้อนี้ผมกับพาพี่พาน้องมาเลาะยิงปลาคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ มาเบิ่งมาผ่อมาเบิ่งน้ำครับ ขึ้นแฮงครับพี่น้อง น้ำชีขึ้นแฮงบักคักเลย บ่รู้ว่าสิพ้อโตบ่เด้อครับ เพราะน้ำมันขึ้นแฮงแล้ว อ่าวยิงมันก็กว้างกว่าเดิมแฮงครับ บ่รู้ว่าสิมีแต้มมีผลงานให้พี่ๆ น้าๆ ได้ชมบ่เด้อครับ ไปครับ สิพาไปลุยครับมื้อนี้ อ๋อ น้ำขึ้นแฮงครับพี่น้อง ไปครับ ถือมั้ง โอ้บ่ถือครับพี่น้อง คอยัง โอ้ลงเร็วแห้งครับพี่น้อง โอ้ไงเลย โอ้เสียดายเสียดาย ทันบ่ ต้อง โอ้บ่ทัน เล่งไว้ข้างนึงอวยข้างนึงมาก็ตีนแหง ฮะ ถึกอู้ไปแล้วอู้แตก
Yes!
อู้ไปแล้วไปแล้ว
Wow.
บ่หูเห็นดำๆ
อยู่วะ
ไปแล้วอยู่
ลงเอานะ
เดี๋ยวมันเสือบก่อน
คือใกล้วันนั้นนะ
ก็แนม หาเอาตี แนมกวดๆเอา ดีนะมันนี่เล่นสายไงมันนี่ ว่าจะบัถือตัวแรกดึงดึงดึงมาไหลเลยแสบมือเลยนั้น
อยู่วะ
ติดแล้ว
อะไรลง
พอตีลง
ลงไปทางไหน
ลงนี่ได้ดีลอยมาแล้ว ไว้มันเสือบก่อนค่อยลง
มันหันขางนะ
หันเราเห็นดำๆมาเลยลอยมาลอยมาวับ น่าจะยิ่งถึกโตโน่นก่อนหินลงก่อนเดียวเองจ้ำลอยมาเลย ง่ายท้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ยง่ายท้อง ติดแล้วพันเอแหละ
มันมาที่เนาะ
นั่นไปอีกแล้ว
ปล่อยมันแรงกันติ ไงวะอยู่
โอ้โหเห็นดำๆเงาขาดอยู่
จับไปเลย
ฮะ
ถอดดาบลูกปืนนะ
ก็ดึงมาถึงสายเลยค่ะมันดึงมาได้ผมก็สิปล่อยไป อันนี้ผมก็จะให้เพาะลงนะครับนี่ ให้เพาะผมลง นี่ก็ ยิงเลยพ่อก็อยากลงเอาเลยครับนี่ ให้พ่อลงเอา ปังแหลกเลยครับเห็นมันลอยออกมาจากภูมิ ตอนแรกว่าแต่บ่ถือบ่เห็นมันแลน ลองดึงสายมากล้องไว้น้ำมือโอ้ยพี่น้องเอ้ยแสบมือหมด แลนจวดเลย เลิกแห้งเท่าใดนี่ เลิกบ่คักเลยเลย
ดึงหาบ่ได้
นี่ลอยมากลางๆมาซาวเอาเสือก่อน นี่ให้เพาะลงเอานะครับนี่ มาถึงเลยก็ได้ยิงเลย ฝ่ากับมืดๆพายุกับเขาครับมื้อนี้ ไล่ไปตามสายเอา บ่ได้เอาแนวมาของปากมันไว้เนาะ หมานอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ดึงไปแล้ว มันแล่นออกไปทางพุ่นบ่ ถ้ามันขามฟังพุ่นก็ดึงขึ้นฟังเลยเด้อแล้วเอาเครือหอยปลาก็ เราค่อยลอยมา นี่มันก็ลอยมาทางพีนะครับไป เพราะอันนี้ผมให้พ่อลงเอานะครับมื้อนี้ก็มากัน4คน มากับพานโนะ พานออง แล้วก็พ่อผมครับนี่มาแต่กรุงเทพ
เกี่ยวอยู่เว้ย
จับสายมันไว้ดิ
ฮะ
จับสายมันไว้ก่อน
อยู่กัน
บ่ ยิงไต่พุ่มนี่เด้อครับพี่น้อง แล่นออกไปพุ่นเลย พออยากลงเอาแห้งครับยิงถึงเลยลงเอาเลยผมบอกไว้มันเสือบๆก่อน ฮะ
เกี่ยวเครือใหญ่เว้ย เกี่ยวไปได้วะ
มันดึงมาได้บ่ล่ะดึงสาวๆไปอ่ะแก้ขึ้นฟังอ่ะ
เดี๋ยว ยังไงอยู่
เห็นแต่เงาดำๆ โอ้ ยุ่งกับหลายแห้งเด้อครับพี่น้องเอ้ยฟังซี่ บ่เดี๋ยวก็ย่อมาลง
ดึงบ่ขึ้นมันผ่านไหล
บ่ดึงป้าขึ้นมาแล้วก็สาวๆเสือกได้บ่
มันพันอยู่ใกล้ๆเลย อะไรหรอแม่
เอามีดบ่ มีด
ตัด
ตัด
จกเหงือกป้านะ
บ่ตัดไม้นะ จกเหงือกได้บ่ล่ะ
จกได้แล้วมันดึงบ่ขึ้น
โอ้นี่ครับพี่น้องมันต้องลงเอาสองคนครับให้เพาะลงไปเอาต้องโดนเอาบ่ได้ผมก็ต้องลงไปซอย ใหญ่อยู่ครับนี่ กำลังขึ้นมาได้ครับ ไหโชว์เบิ่งพอ นี่ครับ หมาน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 แต้มแรกแห่งหมานมาแล้วครับ ชะโดใหญ่ เอาไว้พุ่นเดี๋ยวมันสิดินตก ต้องลงเอาสองคนครับถึงจะเอาลงได้ถึงจะเอาขึ้นได้เมื่อกี้โอ้น้ำมันเลิกแห้ง เห็นจังสี่นี่ บ่แม่นตื้นๆนะครับแบบมันเป็นผาเป็นสั้นลงไปเป็นทางน้ำไหล
มื้อนี้ก็ได้แต้มหนึ่งนะครับก็บ่ได้ปิดคลิปให้เบิ่งก็ฝนมันตกครับได้แต้มหนึ่งเท่านี้แหละครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับขอบคุณครับ